โอเคกราบสบายดีทุกคนกันนะเด้อมื้อนี้ เราจะมารีวิวตัวละครอย่าง Sentry กับเฮลิคอปเตอร์นะฮะ คือบ่ได้ลงคลิปโดนก็เพราะว่าเวียกมันหลายเกินนะฮะ อยู่ห้องม หกเนี่ย จะเป็นข้ออ้างก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะ เพราะว่าบางเทื่อว่างแล้วแต่บ่ได้เฮ็ดนะครับ มันเมื่อย แต่จะพยายามขยันแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ไหนๆมันมาเทรนนี่แล้ว ใน stream ก็ได้ถูกลบบางอันไปแน่ ซึ่งข้อยได้ไปเล่นมาเล่นมาแล้วนะครับ ว่ามันมีหยังแหน่นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่สิ่งที่ข้อยเล่นอยู่ตอนนี้อะแม่น ก็อัดตอนนั้นเลยอะ ใหม่หมดแล้วก็คือตอนที่มันทึบๆบับๆเนิบๆแล้วอะ คือมันถึกบับๆเนิบๆแล้ว สาเหตุที่บ่ได้เข้า YouTube นั่นก็บอกไปแล้วแหละว่ามันเป็นเพราะเวียกนะฮะ ทีนี้ก็ยังบ่ค่อยได้เข้านะ แต่เก็บเคยเก็บเหรียญตาไว้ครบหมดแล้ว แน่นอนว่าเราทุกเขาจะรีวิวหยังเขาจะต้องลงเล่นในโหมด Elite เป็นหลักเลย อิหยังวะ ข้อยขอฟาร์มเงินก่อนทำอิฐเนี่ย อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นด่านใหม่นะฮะ ซึ่งข้อยบ่ได้รีวิวหรอกนะ คนเขาก็น่าจะรีวิวไปแล้วแหละ มันมีเซตวิธีผ่าน Impossible นำแหละ แต่ว่าข้อยบ่อยากบอก ใน YouTube มันก็มีให้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งไปหากันได้ ข้อย ข้อยขอฟาร์มก่อนนะ จะรีวิว Sentry ก่อนบ่เนี่ย ถ้าแป๊บหนึ่งก่อน เราจะเน้นอัพสายถึงก่อนเนี่ย แล้วค่อยอัพสายลุ่ม ส่วนฮาโลวีนเดี๋ยวอาจจะมารีวิวตอนหลังก็ได้ โอเค Sentry นะฮะ มันจะบ่คือตัวอื่นนะฮะ คือเขามันต้องเขาต้องมานั่งปรับอุต้องปรับองศาของมันเองนะ องศาใดองศานั่นเนี่ย แต่ทีนี้เขาจะปรับเป็นแบบนี้ก่อน เจเนเร status damage สองนะฮะ ต้องใช้เวลา recharge ศูนย์จุดห้า วิยิง อัตราการยิง หนึ่ง วิ ระยะ สิบสี่ องศา ร้อยองร้อยองศานะครับ มี เรเบียส สอง แล้วก็บ่สามารถถึก buff ได้นะฮะ จะมาเริ่มอัพอันนี้ก่อนเลยเนี่ย นะครับสายถึงปุ๊บ damage จะสามแล้วจะลด cooldown ไป ถ้าหากว่าอัพเวลถึงเวลสี่มันจะเป็น damage สี่แล้วก็เป็น damage สิบเก้า ถ้าสายลุงเวลหนึ่งก็จะเพิ่มระยะจาก สิบเก้า เป็น ยี่สิบสี่ ครับ อีกก็จะเป็น damage แปด จาก damage สี่กลายเป็น แปด และระยะจะเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วย ถ้าเขาอัพสายถึงเนี่ย เวลสามปุ๊บเนี่ยจะเป็น damage จาก แปด เป็น สิบห้า ยิงรัวขึ้น เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสิบ นะฮะ ระยะเป็น สิบแปด แล้วก็เพิ่งเห็นผีได้นะฮะ ซึ่งเทคนิคของข้อยก็คือเป็นการแบบว่าอัพสายลุ่มก่อนเลยนะฮะ อัพ Sentry สายลุ่มอะกับสายถึงเวลหนึ่งสแปมแบบนั้นแหละ อัพว่าต่อมามันจะ damage จาก สิบห้า เป็น สามสิบห้า นะฮะ ก็จะสามารถเจาะเกราะได้ ระยะจะเพิ่มขึ้น อัพไป เห็นว่าตอนนี้มันถึก nerf แล้วค่อยจื่อได้ว่าตอนนั้นมันเป็นดับ หมื่นแปด นะฮะ ตอนนี้เป็น หมื่นเก้า ละ บ่ได้ละ ค่อยขอกันก่อน เพราะว่าอาจอาจจะได้ใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเราจะมารีวิวซื่ออาจจะต้องได้ใช้ มันถึก rework ใหม่นะ Elite เนี่ยมันบ่มีผี ผีมันน้อยลง แต่ก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามีน้อยกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ผีโคตรหลาย เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวเราค่อยวางนะฮะ แต่ยังบ่แม่นตอนนี้ อาจจะเสียงน้อยไปแน่นะเพราะบ่รู้อยากบอกบ่ได้เพราะว่าข้อยเว้าแรงบ่ได้นะฮะ เดี๋ยวคนแม่งอยู่ ถ้าเฮ็ดคลิปถ้าหากว่าข้อยอยู่คนเดียวได้ที่ข้อยก็เฮ็ดคลิปไปแล้วแหละเพราะส่วนใหญ่ข้อยเฮ็ดคลิปข้อยบ่ได้ให้ไผรู้นะข้อยให้ข้อยบ่ได้ให้ครอบครัวข้อยรู้หรอก อืม อืม ช่างมัน ถ้าอัพสายถึงตันคือจะเพิ่ม damage เป็นกลายเป็นสี่สิบเจ็ดแล้วก็จะยิงรัวถึงศูนย์จุดสามเลยแหละ ถึงเบิ่งคือเสียงปืนมันบ่ค่อยแรงก็ตามนะ แต่ว่าว่าตัวนี้ โอ พี โอ พี จะจัดเลยแหละ เว้าไทยได้บ่มันเว้าได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียชาติตระกูลลาวของข้อยเองแต่ว่าจั่งใดข้อยก็จะบ่อยู่แล้วประเทศนี้นี่ โอเค โอเคมาเฮาอัพสายลุ่มกันเลยนะฮะ สายลุ่มคือจะเป็น damage ไป ศูนย์จุดสาม ตั้งแต่ทำอิฐเลยละนะ damage จะเป็น ศูนย์จุดสาม ตั้งแต่ทำอิฐแล้วก็เป็นจากร้อยองศากลายเป็นสองร้อยห้าสิบองศาและ damage ของจรวดจะเป็น ดี พี เอส ซาวเนี่ยวงมันจะกว้างขึ้นองศาคือก่อนวงนั่นแหละจะกว้างขึ้นถ้าเป็นเวลสี่ damage จะเป็นสิบแปดนะฮะและจรวดจะเป็นแรงขึ้นแต่ถามว่าคุ้มบ่ก็บ่ค่อยคุ้มหลายหรอกถ้าตันจะเป็น damage สามสิบเลยนะฮะแล้วยิงเป็นสิบถ้าเป็นยิงรัวจนฮอดสิบเลยแหละกัน stun ได้แล้วก็จรวดจะเป็น damage หนึ่งร้อย damage ดี พี เอส หนึ่งร้อยแต่ว่านัดละเท่าใดบ่รู้เขาจะมาวางเฮลิคอปเตอร์กันเลยนะว่าว่าว่าเป็นจั่งใดเฮลิคอปเตอร์นี่เขาสามถ้าเป็น skill นี่เขาสามารถเขาเขาสามารถย้ายการได้นะย้ายการเคลื่อนที่หรือว่าจะกดวันหรือว่าจะกดอันที่สองเพื่อให้เขาเน่งตามเขาก็ได้ถ้าอัพสายถึงเวลหนึ่งก็คือจะยิงไวขึ้นเป็นสิบแต่จะเพิ่ม damage สี่อันนี้ก็บ่ต่างกันนะเวลสองก็สายถึงก็คือจะ damage หกแล้วก็ยิงไวขึ้น ศูนย์จุดแปด อัพนี่เป็นเวลแปดก็จะเป็น damage เท่านี้ ถ้าอัพเวลสี่คือจะ damage เก้าระยะสิบแปด สิบสามเป็นสิบแปดอันนี้รวมกันเลยเด้อการ stun ได้แล้วก็การเคลื่อนที่จะไวขึ้น สิบห้าละ ครับลุมนี้จันก็จะเป็นตามนี่แหละตาม status แหละ คือ damage สิบเอ็ดนะฮะยิงยิงทะลุได้เบิ่งมีตาการเคลื่อนที่เร็วขึ้นไปสิบแปด Hip fire จะเป็นยี่สิบห้า ดี พี เอส นะฮะ hip fire missile ก็คือจรวด แล้วก็ rocket pull จะเป็น สามสิบสาม ดี พี เอส อัพป้าย ถ้าอันนี้เป็นเวลซีจะเป็น damage ยี่สิบเอ็ดนะฮะ missile กับพูวิส rocket นี่จะแฮงขึ้นนะฮะแล้วก็ไปอ่านเอา เมื่ออัพอันนี้ตันปุ๊บจะเป็น damage สี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็เจาะเกราะได้ระยะไปยี่สิบหกกัน stun มันก็กันอยู่แล้วนี่บ่แม่นวะแล้วก็ regen regen stealth ก็คือมันจะ regen ให้เลือดทีละสิบนะฮะ การ movement จะเป็นยี่สิบแปด แล้วก็ missile อะไรพวกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ แววโห โอ้โหเฮียรุดขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอเคมาอัพสายถึงกันเลยนะสายถึงคือจะ จะเป็น damage สิบสามนะฮะ ระยะไปสามสิบเบิ่งผีได้ จะมี skill เป็นการจะมี missile ห้าสิบและ skill ของมันนั้นจะไปเล็งซอมบี้ตัวทำอิฐคือมันจะไปเลยนะฮะ โดยที่เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันหลาย มันบ่คือตัวนี้นะฮะตัวนี้มันต้องเราสามารถปรับได้แค่สองอันนี้ มันสิเคลื่อนที่แบบใด ที่เหลือก็ท่าเงินก็ได้แบบนี้บ่มีเงิน รีวิว รีวิวตัวละครสองตัว ถ้าอัพอันนี้เป็นเวลสี่ปุ๊บมันจะเพิ่ม damage เป็นสามสิบสามเลยนะ เอา bullet จะเจาะเกราะจะสามารถยิงทะลุได้มั้งหรือเจาะเกราะแหละ จาก bullet จากระเบิดกลายเป็นจากกระสุนธรรมดาจะเป็นระเบิดนะฮะ แล้วก็มีแฮง splash นัดละ ศูนย์จุดห้า นะฮะ splash ของนัดและเคลื่อนที่เร็วขึ้น missile นี่ก็ตามนั่น จีเรียลมันตามเลยนะฮะ มันอาจสิปิงปิงนะเพราะว่า ตอนที่ค่อยเล่นค่อยหาก็เปิดคอมมาเมื่อกี้เนี่ย โอเค ถ้าอัพไปนี่ตันปุ๊บจะเป็น damage จาก สามสิบสาม เป็น สามสิบแปด แปดสิบแปด เลยนะ แล้วก็จะยิงทะลุเกราะ Explosion ได้นะฮะ แรงจะแปดของนัดจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็พวก ดี พี เอส ระเบิดพวกนี้จะหลายขึ้น ไป เนี่ยมันก็จะมีเท่านี้แหละ เดี๋ยวถ้าตอนฆ่าบอสได้เลยเนี่ยว่าจะเป็นยังไง แต่นั้น อืม ดาบ เอ๊ะเขาจะวางเพิ่มยังวะ โอ้ มันก็ไม่ได้โหขนาดนั้นหรอกนะ โอเค นี่ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครนะฮะ คลิปนี้กับบ่น่ามีหยังหลายนะ ขอตัดเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะ เจอกัน มื้อใดสักมื้อหนึ่งนะครับ